ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ขอต้อนรับสู่การแข่งขันนะครับ ประจำกลุ่มของ กลุ่ม แอล แอล คนหัวเย็นแห่ง ประเทศไทยนะครับผมไม่ใช่ประเทศอื่นนะครับผมก็ทีมการแข่งขันคู่ที่สามของ
ประเทศไทยครับผม
รอบ ที่เราสายงานที่สองนะครับผมการแข่งขันคู่ที่สามนะครับ
ครับผม
ก็ มี Victory Endless นะครับ Red Team นะครับ เจอกับทีม
ครับผม ขนขนมหวานฮะ
Blue Team ขนมต้มขนมหวานนะครับผม
ครับ
โอเคนะครับผมว่าพบกับผมนะครับ คุณนิวนะครับ แล้วก็น้องนัทนะครับผม
ครับผมนัดเดียวเสียวทองน้อยเจ้าเดิมครับ
ครับผมแล้วก็นิวนะครับ นัทนิวนะฮะนิวเสียวเยอะๆนะครับผม
อย่าง
ตอนนี้ทางฝั่ง Red Team เหมือนเหมือนยึดป่านะฮะอุ้ย
ยึดยึดเลยฮะอ้าวแต่มีการพอดเกมเกิดขึ้นนะ
อุ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
มอไฟเอ้ย มอไฟสิ มอคายฮะ ยังไม่เข้ามา
ราคาเขาเป็นอะไรอ่ะเขาหลุดนะฮะ ไปขี้หรือเปล่าฮะ เมื่อกี้เห็นมันบ่นว่าไปส้วมนะฮะ โอเคนะครับ จังหวะนี้ก็มาฟังน้องนัทร้องเพลงก่อนนะครับ จัดมา
อ้าว ไม่เตรียมกันก่อนล่ะ
เอาสักเพลง
ทำถูกแล้ว เนี่ย พอเหอะ ไม่ไม่นัดกันก่อนเลย เอามาวิเคราะห์เกมกันดีกว่าพี่
โอเค จังหวะนี้นะครับมุมมองคุณน้องนัทว่าไงครับสำหรับเกมนี้ใครจะเป็นคนได้เปรียบเป็น เลทเกมแรกครับผม
ผมว่า ผมมองระยะยาวเนี่ย ผมว่า red team เลย Victory อะผมว่า
นะฮะ ผมว่าทางฝั่ง blue team นี่ค่อนข้างจะเน้นตัวหนานะฮะ และผมกล้าบอกได้เลยครับว่าถ้าเกิดว่า
ตัว
red ทางฝั่ง blue team เนี่ยยาสุโอะเสียชีวิตหรือทิสตาน่าเสียชีวิต
จบ
ก็พนมมือวางเมาส์วางแป้นวางทุกอย่างนะฮะถ้าถ้าไม่สามารถที่จะช่วยยาสุโอะให้มีชีวิตได้กับทิสตาน่ามีชีวิตได้เนี่ยคุณวางเมาส์แล้วครับคุณทำอะไรไม่ได้แล้ว
ผม ผมมองว่า
เว้นแต่เล็กไซจะออก damage ล้วนซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เล็กไซเราจะออก damage ล้วน no
ไม่มีทาง ผมมองว่าเนี่ยครับพี่นิว
no อืม
โฟกัสที่โอมากเกินไปนะสำหรับ ขนมหวานนะ
เหมือนกับคู่ที่คู่คู่คู่ที่แล้วนะที่ว่ามีแต่ อะไรนะที่เราคุยกันอ่ะมีแต่ X
เอ่อเอส ซี เอลกับ
X เรอ่ะ
ลูลูครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละครับ ทาง blue team ของทางฝั่งขนมหวานที่จะชะตากรรม ตกเป็นเหมือนคู่แรกของสายงานที่สองเราไหมเนาะ
ไม่แน่ใจต้องดูที่โอครับ ผมว่านะ โอนี่เป็นตัวสำคัญเลยนะสำหรับ blue team เพราะว่าตัว knock up เยอะมาก ตัวชงให้โอค่อนข้างเยอะมาก ถ้าโอตายก่อนเนี่ยงานหยาบแน่นอน
เนี่ยนะครับ ถ้าโอตายก่อนนะครับ และพิตาน่าตายตามนะครับวางเมาส์วางคีย์บอร์ดครับวางเลยทุกอย่าง
เรียบ เรียบร้อยเลยฮะแต่มอคาย
ต่างกับทางฝั่ง red team นะครับที่ว่าต่อให้มีใครตายสักคนนะครับก็สามารถยืนต่อไฟได้สบายๆครับผม
ผมมีนาซัตหน้าสะบัดนะ เจ้าพ่อแห่งการฟาร์มฮะ
นาซัตนะครับ แล้วก็มีแอนนี่นะคะเจ้าแม่แห่ง stun หนีนะฮะ
ซีซีตัว
stun เกียนนะฮะ
ตัว burst ค่อนข้างจะเจ็บมาแล้วลูเซียนนะสาย burst
และเกฟนะครับกระสุนระเบิดกวนตีนนะครับผมเกลียดแม่งมากนะครับผมพูดตรงๆเลยนะฮะ
มีแต่ตัว burst นะผมว่าในส่วนของ red team
อืมตอนนั้นผมมอง
ตัว burst ค่อนข้างเยอะเลย แล้วยัง
แบเดลคุณนัทแล้วฮะ
มีนาซัตอีกครับ โอ้
มีนาเซตด้วยนะฮะ
late ไปนี่ทุบหน้าหักแน่นอนฮะ
ส่งใครไปไว้ top lane นะฮะส่งไอ้นี่เหรอครับ ไอ้นี่แน่นอนเลยชื่อตัวอะไรนะ
มอคายฮะมอคายแน่นอนผมว่า
หมอคายอ้าวมาแล้วเชื่อมต่อกันมาแล้ว
โอ้แต่ reconnect เข้ามาแล้วครับ
สามนาทีทองนะครับผม
มอคายครับผมว่าเป็นยังไงมอคายไป top เจอกันนาซัตผมว่า อาจจะกดได้นะผมว่ามี skill ค่อนข้างจะสแปมนาซัตได้ พอสมควรเลย
ผมไม่เคยเห็นคนที่เล่นมอคายกดนาซัตได้มาก่อนนะ
โอ้แล้วออกเป็นเวทนะครับมอคายครับ
ก่อนเลย ต้องดูแต่ผมไม่เคยเห็นคนที่เล่นมอคายและสามารถกดนาซัตเอานาซัตอยู่หมัดนี่ส่วนมากผมจะให้ผมคนเล่นคนเล่นมอคายไปซับซะมากกว่า
เขาจะนิยม jungle นะมอคายเพราะว่าเป็นตัวที่ ซีซีค่อนข้างจะจับจับเป็นมากล็อกแบบแม่นมากเพราะว่ากดเป็นการกดคลิกใส่ตัวไม่ใช่ในการเล็ง
เป็นผมผมเอาเล็กไซไปไว้ top นะแต่แล้วแต่
เฮ้ยผม ตาฝาดตัวเองเพราะผมเห็นเป็ดด้วย
แต่ว่าเป็ด
นี่เป็ด ติ๊กไม่ได้มีเป็ดด้วย
อยู่ตรงไหนฮะ
มุดเข้าท่อไปแล้วฮะ มันมุดมันมุดหายไปกับพุ่งหญ้าเมื่อกี้มีเป็ดด้วยฮะ
มีเป็ดด้วยครับ โอ้โหไม่เยอะแล้วครับผู้ชมได้
น่าจะเป็น skin ของเล็กไซหรือเปล่าฮะทำให้มีเป็ดโผล่มาแล้วเล็กไซฮะ start red ฮะ
เออแต่เล็กเล็กไซ skin นี้ผมว่าสวยกว่าไอ้ skin ที่เป็นสีแดงอีกนะ
ผมว่า Eternal Exile ผมว่าเท่จะตายนี่มันเหมือนฉลามอะมันเป็นฉลามอะ
อันนี้ของเราก็ skin สวยไม่แพ้นะหนุ่มน้อยหมวกแดงนะฮะเกลียดแม่งจริงโคตรเกลียดเลยครับอันนี้นี่พูดตรงๆนะ
ครับผม โอ้
โดน stun ทีนึงนี่เงือบเลยฮะ
ก็ สู่การฟาร์มอะ
เวทแรงๆนะเงือบเลย
ไม่ต้องงัวครับเพราะว่านาซาช่วงต้นเกมเนี่ยทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วฮะฟาร์มอย่างเดียวครับเขาเลยเรียกว่าเจ้าพ่อแห่งการฟาร์มฮะ
ต้องรอ อืมเนี่ยอู้เนี่ยทำอะไรไม่ได้เหรอฮะไอ้เนี่ยสับแม่งเลยสับโซ่เลย
เหมือนเล็กทีมฮะเหมือนจะเห็นนะเล็กไซเวทครับ เกฟก็เลยไปเวทบ้างฮะเอาผัดกันครับ
เล็ก ต่างฝ่ายต่างเอาบูครับงานนี้ ผมไม่สนใจฮะ
แต่มอคายมันจะมี passive อันนึงครับค่อนข้างน่ากลัวนะคือใครก็ตามที่กด skill ครบ ที่กด skill รวมกันแล้วอะครบห้าครั้งอะจะทำให้มอคายตีธรรมดาครั้งต่อไปเขาจะฮิวครับ
รู้เหรอผมเพิ่งรู้เนี่ย
แล้วฮิวแรงมากครับถ้ายิ่งออกสายเวทนี่ฮิวโคตรแรงเลยฮะ
ผมชอบมอคายตอนเขาปล่อยลูกๆอ่ะ
ไอ้ปล่อยปลาโสมมาปลาโสม
ฝังลูกๆของเขาไว้ตามพงหญ้า โสมนะฮะ อุ้ยเอากันแล้วไอ้ทรายบอกกูหิว กูต้องการจะกิน เล่นหรือเปล่า
มอคายนี่ ulti ค่อนข้างจะปั่นป่วนพอสมควรเลยนะเพราะว่าทำให้เขา
อืม โอ้ นี่
แทบจะถึกเป็นอมตะเลยฮะเอาแต่
เล็กไซฮะ
stun เข้าไปนะโมตัวมอคายแต่นาซัสสวนเข้าไปอย่างนี้ครับเจ็บเองฮะสำหรับมอคายครับ
แต่พ่อแห่งการฟาร์มนะ เขาเรียกหมาฟาร์มนะฮะ
ต้องฟาร์มอย่างเดียวครับ นาซัสต้องขู่ยังไงก็ได้ให้มอฟายไม่กล้าเข้ามาสแปมนะเพื่อที่จะให้ตัวนาซัสนั้นฟาร์มสบายและรีบเกิดออก item ไปช่วยเพื่อนนะ เอาแต่นี่ครับมี
อืม
stun ครับ stun สวนไปอย่างนี้แล้วตบไปทันเดอร์ลอดครึ่งหลอดแล้วจะฮาสกี้ไปไม่โดนครับผม
แล้วผมมั่นใจว่าถ้ายาสุโอะจะจะฟาร์มจะห้าวอยู่อย่างนี้ตายแน่นอน
เอาละโดนแล้วครับเริ่มโดนสแปมแล้วครับ
นั่นไง เล็กไซเหมือนจะมามาทำอะไร
จะมา
อ๋อเห็นเมื่อกี้ไฟมันแรงนะก็เลยจะเอาน้ำมาให้ยาสุโอะกินเปล่านะ
รับหรือเปล่า มาพักดื่มน้ำไหมจ้าคนดีฮะ
เดิมน้ำไม่ใช่คนนี้
เอาเลยข้างบนเฮ้ยข้างบนอีกโอ้ยไม่สนใจจริงๆครับทุบเป็นอย่างเดียวนะฮะ
อันนี้แอนนี่กดนะฮะ แต่ผมว่าเล็กไซได้เปรียบเอ้ยไม่ใช่ไอ้น้ำทำนี่ได้เปรียบนะ
เอาแล้วโอ้กลางวินวอลไปอ้าวแต่ยังไงครับมันไม่ติดวินวอลฮะ งงแล้วครับโอ้เขินเลยฮะ
ต้องกลับบ้านนะครับจังหวะนี้
ตะกี้ครับ skill อ่า ของ อะไรเนี่ย Incinerate ครับ
อุ้ยเอากันแล้วด้านบนเอากันแล้วคุณนัทคุณนัทคุณนัท
เรียบร้อยหรือเปล่าอ้อจะอึกแต่นาทัศจะตายเองฮะ
คุณนัท ไอ้สัตว์มาแล้วกูจะแดกนาซัดโอ้ no
โอ้แล้วในไซอ้อมมาแล้วเก็บไปแล้วครับ first blood ครับผมแล้วตอนนี้เกมพยายามจะหนีแต่ควิกดอหนีออกมาแต่ยังไงเล็กไซมุดไปแล้วยิงตะลงไปอย่างนี้แล้วมอใครบอกมี stun แล้วแฟดหนีออกไปได้แต่เข้าป้อมไปอย่างนี้โดนยิงตายครับป้อมแน่นอนนะ
โอ้ no ไปทำไมล่ะลูก
เป็นการเล่นที่ฉลาดของเกรฟครับคือมอคายเนี่ยเหมือนเขาจะรู้นะว่าการกดเนี่ยมันจะทำให้พุ่งไปแล้วไม่สามารถ cancel ได้เกรฟเลยแฟดเข้าป้อมไปเลยฮะ
เป็นที่น่าเสียดายของมอคายนะฮะเมื่อกี้
เป็น trick ครับเป็นเป็น trick การจัดการพวกแท้ง
และตอนนี้นาซัตก็มาแล้วนะฮะ
มันเป็น trick การล่อพวกแท้งที่มี stun แบบคลิกใส่ตัวอย่างเงี้ยครับเมื่อเขาคลิกไปแล้วปุ๊บต่อให้เราพุ่งหนีไปไกลขนาดไหนเขาก็ตามไปครับ
โอ้โหสุดยอดครับคุณนะตอนนี้ป้อมนาซัตตีสบายแล้วฮะ สบายสบายนะฮะครึ่งหลอดแน่นอนนะฮะจังหวะนี้
แลกกันไปฮะหนึ่งหนึ่งครับข้างบน
ตัดป้อมนะฮะ หมอคายเขินเลยเมื่อกี้ครับไปทำไมนะฮะ
ไม่ดีแล้วถึง ถึงนาซัสจะตายครับแต่เขาก็กลับมาฟาร์มเมื่อตอนนี้ stack สี่สิบห้าแล้วครับเอ้ย ครับ เป็นสี่สิบห้าฮะ
พระเจ้า
อย่าเพิ่งดูถูกเขา ต้นเกมเขาเป็นแค่หมาตอนนี้ แต่ late ไปนี่อาจจะเป็นราชสีห์
โอ้นาซัตนะฮะ
โอ้ ทิสนาครับ ยังไงอะเป็นคู่ที่ทิสนาเป็นตัวที่ carry ที่ค่อนข้างจะ พลิ้วนะผมว่า ด้วย
คิวเลยฮะ
Rocket Jump เนี่ยด้วยความว่า Rocket Jump เมื่อฆ่าเสร็จเขาจะ reset แล้วเขาสามารถโดดเข้าโดดออกได้เลย เอาแต่
โอ้
กัดไปฮะ
เนี่ยฮะ นี่คือวิธีการเลือกตัวที่ถูกนะฮะเอาทิตาน่ากับวัวมาจับคู่กันเพราะวัวเป็นตัวซับยืนที่ดีนะก็ซับไปในตัวด้วยนะฮิวไปในตัวด้วย
แต่ แต่ในการแข่งขันที่ผมเห็นอลิสตาบ่อยมากเลยนะตอนนี้โอ้ยแต่ทุบลอยไปเลยฮะ
อาริสตานี่เป็นตัวแทงที่ซับได้ไงฮะแล้วก็ดีฮะมันไม่ต้องมันไม่ต้องให้
เอ้า
เอ ดี กลับบ้านบ่อย
โอ้มันโอ้ยจะแฟดไปครับแล้วหมีลงมาเลยฮะ Have you seen her bear Teddy ครับ
ๆโอ้นั่นแหละเรียบร้อย โอ้แอนนี่เด็กเด็กนรกนะฮะ
โอ้ เจอเรียกหมีฮะ
เด็กนรกจริงๆนะฮะอย่างที่ผมบอกครับ
Have you seen นะ
โอ้โห
Have you seen my bear Teddy ฮะ
เล็กไซแล้ว อย่าดีกว่าฮะเล็กไซผมผมผมไม่เข้าอะฮะ คุณเข้าไปทำไมฮะทำไมผมไม่เข้าอะ
เอาแต่เล็กตายมาครับ เหมือนจะมากันหรือเปล่าครับเหมือนจะมากันเฉยๆไม่ให้เลือดป้อมลดไปมากกว่านี้ครับ
กลับบ้านฮะ แล้วก็มาฟาร์มไปในตัวด้วยนะครับผม ผมผมว่าทางฝั่งเอ่อ Victory นี่ห้าวสุดๆนะฮะ มีนักมีมาเฟียแล้วมีมาเฟียโอ้โห
แก๊งหัวโจกมาเฟียแล้วก็ด้วยความว่ามีสตันด้วยนะครับเขาเลยกล้าเล่นนะ
เจฟนะมาเฟีย อันนี้นะฮะหนูน้ำหมกแดงนะฮะ
ครับ
ไม่น่าหมาป่าถึงอยากกินนะฮะเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ
ปาเปียวยาว
ตอนนี้เกมตอนนี้เหตุการณ์ก็ค่อนข้างสงบนะฮะเจ็ดนาทีนะฮะ
ไม่ดีนะฮะการสงบแบบนี้สำหรับเลนบน เอาแล้วโดนโหม่งเข้าไปครับตอนนี้แหละยังไงทันเดอร์พยายามจะหนีแต่ลูเซียนยังยิงฟรีอยู่ในที่ชนะล็อกเก็ตจัมหนีออกมาครับ
โอ้โหแต่วินวอลได้ครับวินวอลได้ด้วย
เอาแต่มีเหมือนจะมีประเด็นอยู่ตรงกลางแต่ข้างล่างก็มีประเด็นนะ
โอริโอหรือเปล่า โอ้แต่ตรงกลาง
โอ้เหมือนจะไม่มีอะไรฮะ
มอคายมอคายใช่ไหมวัดนะฮะสกิโร่ไม่โดนนะครับมาเฟียบอกเฮ้ยมาเฟียเว้ยกลัวมาเยอะมาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะนะฮะโอ้โห
อ้าวแต่ครับเพื่อนขึ้นไปรับ
จังหวะนี้โอ้เก็บ
อ่าแล้วครับพลาดแล้วครับผมว่าเป็นการตัดสินใจที่พลาดสำหรับหมอคายนะครับเพราะว่านาซับสามฮะ
มอคายมาทำไมฮะ
เหมือนจะมาแก๊งนะครับแต่ไม่ทันฮะ
เหมือน คิดว่าจะบวกนะครับแต่ว่าไม่ทัน ซึ่งดีนะครับที่นาซัตไม่ตามมาด้วย
เป็นการนาซัส ไม่ตามมาเป็นคิดถูกแล้วฮะ
นาซัตนาซัตบอก ไม่ตามว่าไม่ตามไม่ใช่หรอครับไม่ใช่ไม่ตามหรอครับพอดีว่าเขาใช้ว้าไปแล้ว
<laughs> ไอเราก็นึกว่าใจแข็ง
เออใจว้าไปแล้วอู้มาแล้วนาซัต
ไอ้บ้า โอ้แต่โดนแล้วครับอย่างนี้มาอย่างนี้แล้วนาซัสเบ่งกล้ามหรือเปล่าไม่มีมานาไม่เบ่งกล้ามครับแต่โดนไปแล้วครึ่งหลอดอย่างนี้น่าจะมีการหรือเปล่าอะ
โอ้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  ฮาตาริโอเลยฮาตาริโอโอริโอโอริโอริโอโอริโอ
อีกนิดเดียวตอนนั้นฮาซากิไปโดนแล้วลาดบีขึ้นไปเรียบร้อยครับผมเป็นเอ้าเรารอดยังรอดอยู่วะเอ้ายังรอดอยู่อีกครับ
เออโดนนั่นแหละ โอ้
แต่เรียบร้อยครับหมอคายครับตายเองครับแต่เป็นเอ็กซิคิวอะ
ตาย โอ้แต่โดนป้อมฆ่าตายครับนาซัตบอกโอ้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้บอกแล้วครับแล้วนาซัต
เปิดแล้วเปิดเพลงฟังนะ
กลับบ้านอย่างนี้ฮะผมว่า
สบายใจด้วย สบายใจด้วย
กลับบ้านโดยไม่ตายฮะแล้วเก็บ ซี เอส มากไปถึงสามสิบตัวมากกว่าหมอคายถึงสามสิบตัวแล้วแต่ข้างล่างก็มีประเด็นนะครับผมว่าซ้อนสามแต่เกรสมาแล้วครับคลิกดอนแต่ทุบ
ผมว่า
ไปโดยอลิซาและทิศนาผลักออกไปเลยฮะตอนนี้เอาแล้วตามไปเคอร์ลิ่งใส่แล้วแล้วทิศนามาบักกระสุนให้แต่มีการกดอัลติเมทจากอลิซาครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะไม่มีใครตายฮะแต่เลนล่างแต่แอนนี่ครับโอ้ครึ่งหลอดครับ
โอ้ ผมว่าทิตาน่าเป็นเอ ดี ที่น่ารักนะฮะ ผมว่าที่ที่ตาหน้าเมื่อกี้ทำถูกมากเลยมายืนบังกระสุนให้อลิซ่านะฮะโอ้เป็น
แต่ผมว่า
เอ ดี ที่น่ารักมาก
เป็นคนดีนะผมว่า
เป็นคนดีจริงๆฮะ
แต่ ตะกี้มันไม่ต้องบังก็ได้นะเพราะว่าอลิซ่ากด ultimate ไปแล้วฮะยังไงก็ยิงไม่เข้าครับ เอาแต่แฟดไปครับทุบไปแล้วพยายามจะ headbutt ออกมาแต่ที่เอ้าพิซซ่าครับล็อกเก็ตจัมพลาดหรือเปล่านี่น่าจะกดผิดนะ
ไม่น่ากระโดดนะฮะไม่น่ากระโดด
ไม่น่าจะกระโดดนะแต่ครับเรียบร้อยครับโดนเก็บแต่ rocket jump มาอ้าวว้าวอีกแล้วครับแล้วแฟดตามไปยิงครับผมตอนนี้
เอากระโดด โอ้ได้ด้วยกลับบ้านนะ
พยายามเอาแล้วก็
โอ้
rocket jump หนีออกมาแล้วข้างบนครับ เดี๋ยวแล้ว have you seen my bear เทบบี้ครับ แต่เลขทรายมาครับมาอย่างนี้แล้วทุบเอาแล้วยกไปแล้วแรชูโอบอกไม่สู้ครับไม่ก็ไม่สู้เขาทำไมหนีไปเลยฮะแล้วโดนปื้มไป
ไม่น่ารอดโอ้อีกทีเดียวเท่านั้นตัวเธอ
อู้จะตายคู่แล้วฮะ
โอ้โหยิงไปทีนึงก็เท่านั้นฮะทำอะไรไม่ได้ฮะ
คุณอาซัดกดกรอบโชว์เลยอ้าวกดสู้เหมือนกันนะข้างบน
น้ำไม่มากพอนะฮะ โอ้โห มาเดมาเดมาเดกูก็กูก็
โอ้
ประสบการณ์กูก็เยอะนะเว้ย โตไปน้อง
แย่ละ
เก็บมาแล้ว
แล้วเกฟครับ อืม
mid lane นี่คุมอยู่นะฮะ มอคายโดนแล้วมอเดคายโอ
เอายังไงฮะ
ไม่น่าครับตอนนี้มอคายโดนกดเต็มๆเพราะว่าป่านี่ก็คุมโซนได้ด้วย โอ้เหมือนมอคายพยายามจะดันกลับแต่ดันไม่ได้หรอกครับผมว่าแนะนำให้ฟาร์มอยู่เฉยๆดีกว่า
เอาสตันตัวมาอย่างนี้ครับ
แต่เล็กไซมาแล้วฮะเล็กไซเหมือนกับว่า
โอ้นาทัศเจ็บครับ
แต่เกฟรู้ตัวไหมโอ้เกฟอยู่กับยาโซโอะพยายามจะเก็บยาโซโอะผมว่าเป็นเรื่องดีของ top lane นะครับผม
เอาจะเจอยาชูโอครับเอาพยายามจะไล่แต่
แต่ top top lane top lane โอ
ข้างบนนะ ข้างบน้ก็โดนนะแต่ข้างล่างเหมือนเกรซจะเก็บไปได้แล้วครับแต่ข้างบนครับยังไงต่อครั้บตอนนี้โดนไปแล้วนาทัศเด็กก้าไปแล้วเป็นหนึ่งลุมสองหรือเปล่านะตอนนี้
โอ ซับซับซับเอ้ยซับ
จะตายเองนะมอคายจะตายเองแล้วตายจริงไปแล้วครับแต่มอคายตอนนี้โอ้โหนาทัศถึกเหลือเกินแข็งแกร่งเหลือเกินนะเออเล็กตายครับไปยืนอยู่ในเอ้าแล้วโดนทุบครับเป็น
ซับโอ้ โอ้ โอ้โห
double kill ครับ เอาแล้วครับ
หนึ่งลุมสองนะฮะ หงายเงือบเลย พูดหงายเงือบเลยฮะ
หนึ่งลุมสองฮะ
พูดง่ายๆเลยนะพูดง่ายๆเลยเมื่อกี้นะฮะ damage ไม่พอล้มนาซับครับแค่นั้นแหละครับ
เป็นหนึ่งลุมสองฮะ
damage ทั้งคู่
ว่าแล้วครับ
damage ทั้งคู่ไม่พอล้มนาซัสแล้วครับแล้วก็อีกอย่างสตาร์นาซัสก็ฟาร์มฟาร์มของฟาร์มแล้วก็ออกของได้เหนือกว่าครับ
ร้อยแปดสิบครับ stack ครับ
โอ้โห
เอาแต่ยังไงทุบไปโดยอาริตาและเคอร์ลิงใส่เต็มเต็มครับพิซซ่าแล้วมี อาริต้ามารับแทนนะแต่ยาชูน่าจะโดนมุกเดิมแน่นอนครับแฮปปี้ครับเคตี้ครับเจอหมีครับ
อย่าเสียป้อมไปแล้วครับ โอ้ไม่น่ารอดนะหมีตามไล่ฆ่าแล้ว
เอาไล่เลยครับหมีครับวิ่งไล่แล้วแปดตามไปโอ้เก็บไปแล้วครับแต่เล็กตายมาช้าไหมครับ
พี่หมีโอ้ยเล็กแบร์เล็กแบร์โอ้ แย่เลยครับเกมนี้
เจ็ดสองนะครับ
อาถรรพ์อีกแล้วฮะ อาถรรพ์นะอาถรรพ์สุดโอ้เลนล่างเอากันแล้วเอากันแล้วเอากันแล้ว
อีกแล้วครับอีกแล้วโอ้
โอ้โหทันเดอร์โอ้โห แดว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 เอาเฮียคนละเพลง
ไม่ใช่ฮะ ความหยาบผมว่าผมว่าแล้วครับว่านาซัตต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ฮะบอกแล้วผมเคยบอกว่าช่วงต้นเกมแล้วว่าไม่ดีเลยการที่นาซัตได้ฟาร์มอย่างนี้ฮะ
นาซัตนี่เป็นตัวที่แบบสุดยอดนะเมื่อกี้โอ้โหหนึ่งลุมสองนะ เลือดเต็มกันหมดนะครับมีนาซัตเมื่อกี้ก็เลือดเท่ากับชาวบ้านเขาก็ยังสามารถเก็บเขาได้นะครับ
เป่งกล้ามสู้เลยฮะ
สุดยอดจริงๆนะ
เอาแต่ดูไปอย่างนี้เอามอคายครับ
โอ้สบายใจอ่ะ
warp ลงมาครับ จะเอาฮะทันเดอร์นะ
ทำอะไรฮะ
support ก็เอาฮะตอนนี้อะไรก็ได้ครับไม่ทันฮะ
ไม่ทันหรอกฮะ ไม่ทันนะผมจังหวะนี้เขาต้องเล็งมังกรแน่นอนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไหนๆก็มาแล้วต้องเอามังกรครับสไตล์ไทยแลนด์นะ
อ่ะโฟกัสไปที่มังกรนะตอนนี้แต่ครับนาซัตฮะไม่สนใจฮะจะฟาร์มฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ทางฝั่ง red team ก็รู้ อู้เอาแล
เอาแต่ควิกดอไปครั้บโดย
วเอาแล้วเอาแล้วไม่มีตัว damage เข้าไปทำไมไอ้หนูทิตาน่ามันระเบิด
เกมแล้วเราโดนฮุกลอยสองคนอย่างนี้ครับ ยังไงฮะ เอาแต่ไม่พอมีแต่ตัวแท้งมาแล้วที่ธนาโดดไปอย่างนี้แล้วแดชู
จะตายแน่นอน โอฮาสกิไปแล้ว
ลาดบีขึ้นไปครับแต่แฟดหนีออกมาครับแต่เอายังไงครับ
แต่ว่าลูเซียสมาแล้ว
สไลด์หนีมาโดย
โอ้
ลูเซียนแล้วยังไงพยายามจะไล่อยู่ต่อในตอนนี้อุ้ยนิดเดียวเท่านั้นเล้ยลูเซียนแต่ไม่ยังไงฮะทันหรือเปล่าฮะ
จะเสียชีวิตกันไหม โอ ผมว่าไม่ได้คิวกันหรอกหรือเปล่าทิตาน่าจะกระโดดไปเอาหรือไม่
ไม่น่าทันนะโอ้ย
จะมีใคร โดนบ้าง
เอาแต่โอครับโอยังไง
โอ้ ไปทำไมล่ะพี่ไปทำไมล่ะพี่โอ้แต่แอนนี่มาแล้วเด็กนรก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเทธนาทิตนา
เด็กนรกมาแล้วเด็กนรกเรามาแล้วเหมือนพยายามจะมาเก็บใครสักคนนะ
แอนนี่มาแต่แอนนี่ไม่มี stun นะ แอนนี่ไม่มี
โอ
stun ครั้บแต่ขโมยได้ป้อมมาแล้วฮะโดยนาซัตครับ
โอ้นาซัสสบายเลยฮะ ทั้ง stack ทั้งอะไรที่สบายสุดๆนะฮะ
ซี เอส ขึ้นร้อยครับฮะ
นำมอคายไปแล้วนะฮะนำมอคายไปทุกอย่างนะฮะ ตอนนี้มอคายทำอะไรนาซัสไม่ได้แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้กดกดห้าแฉกกันหมดแล้วโชว์กันเลยฮะ
เวลต่างกันของต่างกัน ซี เอส ต่างกันจำนวนคิวต่างกันโอ้ ปล่อยให้นาซัสโดนลุมเถอะลูก
จะเป็นหนึ่งลุมห้าหรือเปล่าวะถ้าปล่อยไปอย่างนี้ฮะ
อย่าไปตัวตัวเลย เพราะว่าผมกล้าพูดเลยว่านาซัสถ้าเกิด stack เกิดนะฮะห้าตัวก็เอาไม่ลงอะครับนาซัส
โอ้โห ปล่อยเขาฟาร์มยาวๆมันก็สู้นะ
ใครจะได้มังกรดีกว่า
โอ้แต่เล็กซ้ายครับโอ้แต่พยายามจะเข้าไปเก็บตัวคีแต่ไม่ไหวครับแล้วอย่างนี้ยกขึ้นไปแบบเกรฟครับโดนนะครับเก็บไปแล้วสำหรับตอนนี้แต่ยาชูโอเก็บเกรฟไปอีกทีนึงนะแต่
สุดชิงนะโอ อาริต้ามาแล้วแต่พุ่งชนนะฮะ เก็บเก็บอาริต้ามาแล้วแต่ทิตาน่าโดน stun โดยแอนนี่แอนนี่เก็บทิตาน่าไปแล้ว
ดิตนาเจอแอนนี่ตบหน้าหักไปแล้วครับแล้วโอ้ลาดบีทเก็บลูเซียนไปแล้วครับ
ยาสุโอเก็บลูเอสไแต่เอสโอจะสู้หรือไม่เอสโอบอกเอาหรือไม่
เอาแต่ตรงกลางก็มีประเด็นนะฮะ
เอสโอบอกกูไม่เอา
ยังไงโอ
กูจะกลับบ้านแอนนี่บอกกูหัวเราะเลยโอ้โหไม่ฆ่ายาสุโอไปบ้านเขาด้วย
เอายังไงอุ้ยแต่กลางวินวอลไปแอนนี่ข้ามวินวอลไปอย่างนี้ครับสตาร์ทแล้วเก็บไปได้ฮะ
ไหนๆก็มาแล้วแต่โดนหมีโอ้ โดนหมีตบกระบาลไปทีนึงนะ
แล้วนาซานครับเอาเก็บเลยครับเป็นเอซเลยฮะ
โอ้นาซัสเป็นเอดไปด้วยโอ้นาซัสเก็บเก็บใครครับเมื่อกี้
stack ครับเก็บมอคายไปฮะ stack สองร้อยแปดสิบ้แปดฮะ
โอ ตอนนี้พระเจ้าครับเป็นพระเจ้าไปแล้วนะฮะที่เรานะครับอาริสตามาก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับนะแต่นาซัสบอกก็จะเอาป้อมมาฮะ
ชิป
แต่ไม่เอาดีกว่านะฮะ ดีฮะเรียกว่าเป็นการรักษาตัวทนุถนอมตัวได้ดีนะฮะ ตอนนี้ red team ที่เสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดนะครับชัดเจนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับผม
ทาง blue team นี่โอ้โหเรียกว่าเงิบอะฮะผมว่าเสียเสียกำลังใจตั้งแต่ไปรุมนาซัสแล้วแพ้ครับ
ยากแล้วฮะ
ผมว่าเสียเสียกำลังใจสุดๆนะฮะ
ตอนนี้ครับนาซัต damage ครับห้าร้อยครับทุบทีหนึ่งฮะ skill หนึ่งฮะ Chopping Stack ครับ เฮ้ย
จังหวะนี้นะครับ ถ้าตอนนี้นะครับถ้าจะแก้เกมเราต้องใช้มุกที่เราเคยทำนะครับปล่อยให้นาซัตอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็แอบไปดูมันแบบเงียบๆนะครับ
Chopping Strike ฮะห้าร้อยครับ เจ็บมากฮะ
โอ้ โอโนไม่น่ารอดฮะมอคายเราไม่น่ารอดแน่นอน
ยังไงฮะโอ้แล้วมอใครโดนไล่อย่างนี้แต่เปลี่ยนเป้าครับเป็นโอครับที่ตายไปแทนแล้วตอนนี้เล็กตาย ulti มาอย่างนี้ครับเข้าข้างหลังแล้วแต่ยังไงครับไม่มี
อาซากิเข้าไปอย่างนี้โอ้โดนเก็บโดย แอนนี่นะฮะ
damage ฮะ
ทันเดอร์ไล่ตีมอคายโดนไปนี่ไปอีกหนึ่งดอกครับผมตอนนี้อาริซ่ามาทำอะไรครับ
เรียบร้อยครับตายไปแล้วฮะ เอต้ากด ulti อย่างนี้แต่เคอร์ลิงครับโดยลูเซียครับพยายามจะไล่ทิสนาครับตอนนี้แต่ยังไงครับเล็กตายโดนอยู่
ต้องกลับบ้านครับแต่ว่าโดน โอ้โห เล็กชายพยายามมาช่วยแต่โดนแอน โอ้โน
เอ้าแล้วทุบหนีเลยยกหนีแล้วอ้าวอย่างนี้เรียบร้อยครับอลิต้าโดนเบฟครับ
เสียป้อมไปด้วยแน่นอนเสียป้อมด้วย
เสียป้อมแน่นอนฮะ โอ้อย่างนี้จะเอาเออาสติกครับติดน้ำแข็งครับหนีไม่ได้ฮะ
อย่างที่บอกเลยครับ ยาซิโอไปครับ
ทุกอย่างจบฮะ
จบครับ ทิตาน่าก็ ฟาร์มน้อยด้วยครับของก็ยังออกมาไม่ครบก็จบครับทำอะไรไม่ได้
เอาเรียกเฟกเดอะวินนะเรียบร้อยครับ บอคายฮะเก็บไปแล้วเกสแต่ตอนนี้แต่ทิชนาก็โดนแอนนี่เก็บไปในตอนนี้นะ
มาแล้วครับ ยาสุโอะโอ้โห
โอ้ครับพยายามจะหามุมฮาสกี้ใส่ฮะแต่ตอนนี้ยังไงฮาสกี้ไปเลยลาดบีใส่แอนนี่เรียบร้อยครับแต่จะเก็บแอนนี่ไปได้หรือเปล่าจะเป็นชักดาวโดยอาริซาแต่มาแล้วครับที่เทพหมานาซัสครับทุบทีหนึ่งจบแน่นอนนะแต่ทุบทีพับเอายังไงอย่างนั้นนะแต่มอคายยังเก็บทันเดอร์ไม่ได้นะครับแล้วตอนนี้แล้วนาซัสเก็บมอคายไม่ได้อีกทีนึงนะตอนนี้
แต่ผมว่าผมต้องถอยครับเพราะนาซายังอยู่แล้วไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ
แข็งแกร่งเกินไปฮะก็แข็งแกร่ง
จังหวะนี้ โอ้แต่นาซาบอกโอ้โหทุกทีแล้วหน้าแหกเลยนะ
โอ้โห เห็นไหมทุบตะกี้โอ้โห
โอ้โหทุกไป
โอ้แต่โอครับแข็งแกร่งนะพยายามจะฆ่าลูเซียนแต่โดนลูเซียนเก็บไปฮะ
แต่โดแต่โดนลูเซียนเก็บไปนะครับผม ตอนนี้เล็กตายลาก่อนนะฮะอู้แต่สามารถยิงมาได้ในการมุดท่อนะครับผมแต่ว่าโดนฝ่าตีแทนครับผมเนื่องจาก
ตายเองนะ หนีออกมาได้ครับ อ่าฮะโดนวิ่งไล่แล้วครับ
ไปออกของไปโอ้โหตอนนี้โอ้ มาติดตามชีวิตเล็กไซดีกว่าครับผม
บ้านใครกันแน่ครับทำไมกลับบ้านตัวเองไม่ได้ฮะ
โอ้แต่ใครวะมาฮะใครวะมามองใคร
อ้าวนาซัสครับไล่อลิซ่าเลยฮะ
วะมาทำไมฮะเป็นผมผมกันบ้านนะฮะไม่น่าวะลงมาเลยฮะ
อ่าครับวินเทอร์แล้วเคอร์ลิงใส่ได้เรียบร้อยแล้วล่ะอลิซ่าโดนนะครับทุบไปแล้วที่จะได้พยายามจะแลกแต่
โอ้
โดนนะแต่ล็อกเก็ตจัมป์หนีออกมาเลยฮะ
ตอนนี้จะเสีย
อ้าว บอคายอะไรไงแต่นาซัสไม่มีมานาฮะ
inhibitor ไหมฮะ ตอนนี้จะเสีย inhibitor ไหมฮะผมว่า
มานาซัสไม่มีมานา
inhibitor จะเสียไหมมาดูตรงนี้ดีกว่า อ๋อน่าจะรักษาไว้ได้นะครับเพราะว่า red team ที่กลับกันหมดแล้วนะฮะ อันนี้ก็เริ่มที่จะไปด้านล่างต่อนะครับส่วนเคสเริ่มที่จะฟาร์มต่อนะครับเป็นทางเลือกที่ดีครับสำหรับ red team เขาได้ป้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหเมื่อกี้ตอน fight แล้วค่อนข้างสูสีนะครับแต่พูดได้เลยว่าถ้า blue team ไม่มียาโซโอะนะครับแนะนำให้ถอยกลับบ้านมาเลยครับเพราะคุณจะทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากคุณจะรอเก็บตัวที่ยาโซโอะไม่สามารถคิวได้นะและเหลือเลือดแค่นิดเดียวนะครับ
เหมือน
ความหวังของบูทีมอยู่ที่ยาสุโอะครับผม
ใช่ครับเพราะว่าด้วยความว่า ฝั่งของ
อุ้ยใครว่ามานะ
ขนมหวานเนี่ยโฟกัสที่ยาชูโอเกินไปอะ อ่าแต่พยายามจะเก็บทอนเดิลนะแต่นาซัตอ้อมมาข้างหลังอย่างนี้ต้องทำให้ถอยแน่นอนแต่เฮบัตหนีออกไป
โอ้ยวูบด้วยวูบด้วย
อ้าวแต่ยังไงครับนาซัตไล่ตบอลิต้าอยู่แต่เล็กซายมาซ้อนนะพยายามจะลุมนาซัตแต่ไม่มี damage นะทำได้แค่ถ่วงเวลาครับตอนนี้ครับพยายามโออัพกำลังพยายามฆ่าเซฟครับแต่อ้าว
เก็บมาแล้วลูกโอ้
ยังไงนี่แต่ทิศนาโอ้ยกดฮิวไปครับแล้วแฟดฮิวมาแต่นาซัตไล่นะกดติไปแล้วทุบหัวแตกแล้วแล้วมีแอนนี่มาซ้อนต่อได้ยังไงต่อ
โดนแอนนี่อันติไปครับหน้าเงิบไปเลย
แล้วมอคายอ้าวหนีนะครับอย่างนี้ไม่ไหวฮะเพื่อนไม่อยู่ครับไม่มี damage นะครับเพื่อน damage ตายไปแล้วฮะ
ทำอะไรไม่ได้ครับตัว damage ตายหมดแล้วนะฮะทำอะไรไม่ได้ต้องกลับบ้านอย่างเดียวฮะ
เรียบร้อยครับเป็นแทงฮะ ยืนโอ
สับหน้าแหกเล้ยโอ้โหโดนน้ำแข็งอัดครับอู้อู้อู้
ทุบแรงเอาไม่ให้ขึ้นด้วยไม่ให้กลับด้วยโอเลเกฟวิ่งดอตามไปแล้วสวนไปอย่างนี้แล้วโดนเก็บไปแล้วครับ
โอ
ก็เหลือ้เล็กชายคนเดียวครับ
เล็กไซทำอะไรไม่ได้ครับ แต่ที่ผมบอกไม่น่าไม่คือผมเป็นผมผมจะไม่เอาเล็กไซไปป่าฮะเพราะว่า ผมให้เล็กไซไปไปฟาร์มเพื่อที่จะไปดักกับนาซักดีกว่า นะฮะ ทำอะไรไม่ได้ครับ
โอ
พูดได้คำเดีย้วเลย
ยังไงครับแต่แฟดหนีออกไปแล้วครับ
โอ้เหมือนเล็กไซจะเก็บเหมือนเห็นหน้าเกสแต่เกสสามารถหนีเขาได้นะฮะ
เอาแต่ยังไงต่ออาริต้าพยายามจะทุบอยู่แต่ตอนนี้ครับเหลือแต่เน็กซัสแล้วนาซัสครับยืนแข็งอยู่ฮะ
เจจี จีจีหรือเปล่าฮะ ยี่สิบนาทีจีจีจีนะฮะโอ้
เรียบร้อยครับ ผมว่าเรียบร้อยแน่นอนนะ
โอ้โอ้โอ้แน่นอนฮะแต่ยาสุโอบอกกูไม่ยอม
ไม่ยอมฮะตอนนี้ยาโจพยายามจะฆ่าอยู่แต่
อาซากิให้ได้ทีนึง อาซาริโอไหมฮะโอริโอไหมโอริโอไหมโอโอริโอ
เออยังไงต่อแล้วโดนยกไปครับโดยแอนนี่แล้วโอ้ตายเรียบร้อยครับโอ้
โอ้แต่
my god
โอ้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 
เรียบร้อยครับจีจี
จะพยายามจะเอ็นนะไอเอ็นให้ได้นะ
แล้วครับพิมพ์จี จี แล้วลาสปีขึ้นไปยังไม่จบเกมแล้ว
โอ้โอ้
จี จี แล้วครับเน็กซัสแต่พี่เรียบร้อยครับ
จีจีฮะ
ฝั่งที่ชนะคือ Victory Endless ครับผม
โอ้โห
ผมบอกก่อนเลยครับ
น้องนัทครับผม พูดเลยครับพูดก่อนเลยครับผมนี่สุดท้ายเลยครับ
นาซัตครับ
จุดอยู่ตรงนั้นเลยฮะเกิดสุดๆนะฮะ
นาซัตเลยฮะผมว่าทุกอย่างครับเหตุเกิดจากนาซัตนะครับ แบบตัวเดียวเลยฮะ ที่ป่วนเกมได้ขนาดนี้ แล้วก็ ผมว่าฝั่ง blue team เนี่ย ค่อนข้างจะโฟกัสที่อก เกินไปฮะสำหรับผมนะที่เท่าที่มองที่ผมเคยพูดไปต้นเกม แล้วก็มอคายผิดพลาดตรงที่ warp ลงมาซ้อนนะแต่ซ้อนไม่ได้ทำให้นาซัตนั้น ฟาร์มสนุกเลยฮะฟาร์มแบบ chill เลยครับ ก็เลยเกิดครับ stack โคตรเยอะ ตีนี้หน้าสั่นเลยฮะ แล้วก็เป็นเลน mid lane นะที่ผมว่าอกค่อนข้างจะพลาด ตรงแอนนี่นิดนึง แอนนี่เขามี stun อยู่อกก็แบบ เจอคนใจกล้าเข้าไปแฟดเข้ามา ulti ลุม combo ชุดหนึ่งแล้วโอกก็ล่วงเลยฮะตัวบางฮะ มันน่าจะเริ่มจากจุดจุดนี้ด้วยแหละครับ ส่วนเลนล่างผมว่าค่อนข้างจะสูสีนะ ในช่วงข้างล่างเพราะว่ากินกันไม่ลงเลยนอกจากจะมีคนมาซ้อนฮะ แต่สรุปคือนาซัตจริงๆฮะสำหรับ Victory Endless ส่วนพี่นิวล่ะฮะ
สำหรับผมแหละครับ ว่าไงดีล่ะครับ ผม เป็นผมผมจะไม่เลือกมอคายไปไว้ top อ่ะ ผมจะเอามอคายไปไป sup ไม่ก็ไปทำอย่างอื่น ถ้าจะเอา top ผมเลือกเล็กไซดีกว่า มันมันมันพอยื้อนาซัตได้หน่อยครับ มันพอยื้อได้ครับแล้วมันก็เป็นตัวฟาร์มที่ค่อนข้างดีด้วย อาจจะทำให้สามารถเก็บ ซี เอส ซูซีกับนาซัตได้ ผมว่าเลือกตัวผิดอ่ะเวลาไปเจอนาซัตแล้วเลือกตัวผิดไปหน่อย
ผมว่า
ผมว่าไม่น่าเอามอคายไปไป top มอคายมันมันมันทำอะไรไม่ได้ครับมันทำอะไรไม่มันทำมันสกิดนาซัตไม่ได้เลยครับแล้วก็มอคายเนี่ยผิดพลาดเยอะด้วยคือจะ warp ไปช่วยเขาแต่ว่าเขาไม่บวกเนี่ยครับก็ warp มันเสีย warp นะครับแล้วก็นาซัตก็ฟาร์มสนุก เลือกตัวผิดอะผมว่า top lane นะเลือกตัวผิดเจ๋งๆเลยอะแล้วก็ไม่น่าเอาเล็กซายไปด่า เพราะว่าผมดูจากลักษณะเนี่ยมีเล็กซายมีมอคายมีแอเรสเนี่ยพวกนี้ damage มันไม่แรงมากหรอก จะไปหวังให้เล็กซายออก damage แรงก็ไม่ได้เพราะเล็กซายเขาก็ต้องกึ่งแทงให้อยู่ดีจะได้ยืนได้ สุดท้ายความหวังก็เลยต้องไปตกที่โอกซึ่งเป็นตัว damage ที่บางมาก
โอ้กับทิศนา
ทิตาน่าก็เป็น ตัว damage ที่บางมากเหมือนกันครับ เลนล่างของทางฝั่ง blue team ไม่ได้ทำผิดครับ ทำถูกทุกอย่างครับเลือกตัวมาค่อนข้างที่จะ ดีแล้วครับ เลนกลางก็ห้าวไปหน่อยฮะตอนแรกผมเห็นห้าวไปหน่อยก็เลยโดน stun ulti แอนนี่ง่ายๆเลยฮะแล้วก็แอนนี่ก็เจอคนใจกล้าครับก็เลยเงือบกันตามระเบียบแล้วก็ทางฝั่ง blue team ที่ต้องเสียขวัญตั้งแต่ เล็กไซกับมอคายไปตัวตัวกับนาซัตแล้วครับ
เป็นหนึ่งลุม
สองรุมหนึ่งนะฮะ
หนึ่งลุมสองฮะ
แต่เป็นหนึ่งรุมสองนะฮะตายเลยฮะนาซัตกับบ้านชิวเลยฮะคือมันมันมันเสียมันเสียแล้วนะเสียขวัญตั้งแต่ตรงนั้นเลยครับว่าเออ มันคือสัญญาณเลยนะว่า
ตัวอันตรายได้เกิดขึ้นแล้ว
กูไม่น่าเลือกตัวนี้มาเจอมึงเลยอะไรอย่างเงี้ย ขนาดสองรุมมึงนะเนี่ยแล้วนาซัตเมื่อกี้ตอนโดนรุมมันไม่ได้เกิดอะไรเลยนะฮะ
ผม เหมือนจะแค่กดอันติด้วยซ้ำตอนนั้นยังไม่มีของเลยฮะ
เออ ไม่มีของมีอะไรเลยนะฮะตัวเปล่าๆโล่งๆของพื้นฐานธรรมดาธรรมดามี
แต่เขาได้ฟาร์ม stack ฮะ
มีแค่เลือดนะครับมีแค่เลือดเกาะๆนิดๆหน่อยๆนะแต่เขาได้ฟาร์มจบเลย
เขามี skill หนึ่งนะ
นะครับ
stack เยอะอยู่ฮะช่วงนั้นถ้าน่าจะเกือบร้อยแล้วมั้งฮะทุกแรงอยู่ฮะในช่วงต้นเกม
ครับผมส่วนทางฝั่ง ฝั่ง red team นะครับ perfect ครับ ไม่พูดครับ
ผมเล่นดีมากฮะ
perfect มากครับไม่มีอะไรติเลยครับ ไม่มีเลยเล็งตัวได้ดีแอนนี่มีหน้าที่ที่ว่าเข้ามา stun ตัวบางครับผมเห็นแอนนี่พยายามเล็งแต่ตัวบางไม่ยุ่งกับแทงครับ แต่ยุ่งกับแทงก็ต่อเมื่อมันเจอแค่แทงนะฮะมันเจอแค่เล็กไซตัวตัวเนี้ยมันก็จะยุ่งหน่อย
มัน มันไม่มีอะไรให้ตีแล้วฮะ
แล้วมันก็ถอย ใช่ใช่ครับแค่นั้นเองครับคือพอวันนั้นเห็นก็ไม่รู้จะทำอะไรฮะอันนี้เล่นดีครับ stun ถูกจังหวะ
แต่กล้าเล่นด้วยครับ
กล้าเล่นหูแฟดมาเอาครับงงเงือกหูก็เงือกแล้วไม่รู้ทำอะไร ประมาณนี้ครับผมบอกว่า blue team เลือกตัวผิดไม่น่าหยิบมอคายมา top กับนาซัตเป็นความคิดที่ผิดมากกากบาทเลย
แต่ว่าเฉยผมว่ามันเป็นต้องเป็นคำสาปของ
กากบาทเลย
blue team แน่เลย
ผมเป็นคำสาปอีกแล้วนะฮะต้องไปแก้บนอีกแล้วนะฮะ
อีกแล้วอะ อีกแล้วอะ ตั้งแต่
แก้บนอีกแล้ว
ตั้งแต่ถ่ายทอดการแข่งขันมาเนี่ยไม่ยังไม่เห็น blue team ชนะเลยนะเนี่ย
สงสัยเราคงต้องไปแข่งกันเองแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> โคตรพี
ผมเป็นโดนนะครับผมนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นของผมกับคุณนัทส่วนตัวนะครับไม่มีเหมือนเดิมครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับพูดอะไรผิดไปนิดๆหน่อยๆครับก็ขอโทษด้วยนะครับขออภัยในคลิปนี้ด้วยนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันคู่ที่สามของการแข่งขันสายที่สองนะครับผม
ครับผม
ก็ประมาณนี้นะครับก็เจอกันใหม่นะครับในการแข่งขันรอบตัดสินนะครับผม ใช่ไหม
เนี่ย ครับเป็นสามทีมสุดท้ายฮะ
สามทีมสุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวรอแอดมินนะครับว่าจะมีการจัดโปรโมชั่นให้แข่งกันยังไงเก็บคะแนนยังไงก็ รอทางแอดมินประกาศอีกทีนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ